มีหลายๆท่านนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเดียกันเยอะมากเลยค่ะ ในเรื่องของประกันชีวิตของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งเมื่อท่านอายุมากขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงที่เยอะขึ้นตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาด้านสุขภาพ โรคร้ายแรง หรือ โรคประจำตัวนะคะ ซึ่งพวกนี้นะคะจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้นะคะ การเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอบนโลกนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ก็มีบางคนค่ะที่อยากทำประกันชีวิตไว้ เพื่อเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ วันนี้เดียเลยทำแบบประกันตัว 99/99 มาให้ทุกคนดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นส่งแบบระยะยาวนะคะ ก็จะทำให้ชำระเบี้ยได้ สบายกระเป๋าไม่หนักมากนะคะ จะไม่เหมือนตัวแบบ 10 ปี 20 ปีนะคะ ตัวนั้นก็จะหนักหน่อย แต่อันเนี้ยเป็นแบบส่งระยะยาวๆ จะทำให้ทุกคนได้ส่งแบบสบายกระเป๋าเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจประกันชีวิตให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทักสอบถามบ้านเขียวได้นะคะ